สวัสดีค่ะ เซลล์หนึ่งโตรถดีนะคะ วันนี้เซลล์หนึ่งมีรถเพิ่งเข้าใหม่ คันนี้เลยนะคะ Isuzu D-Max เครื่อง สองจุดห้า นะปี สองพันสิบสาม ราคาขายที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนต่อเดือน เจ็ดพันหกร้อย แต่งให้แล้วนะคะ แม็กใหม่ยางใหม่ไปหนึ่งชุด สวยๆ เดิมๆ อย่างนี้นะคะ ของเรามีการการันตีว่าเราไม่มีรถซาก ไม่มีรถสวม ไม่มีรถอุบัติเหตุชนหนัก ไม่มีรถน้ำท่วมนะคะสำหรับคันนี้เป็นแคปเปิดได้ภายในกว้างขวางเม็ดอาร์คเรียกสวยๆอย่างนี้ ซื้อรถกับตัวรถดีดูได้ทุกจุดนะคะน็อตฝากระโปรงไม่มีการแกะน็อตแก้มของเราเดิมๆนะคะคานเดิมๆอย่างนี้นะแผ่นเพจตึงๆอย่างนี้เข้ามาดูกันได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากติดตามนะครับ เราโตรถดีผ่านช่องทางนะครับ Facebook TikTok YouTube นะครับ เป็นประโยชน์แก่ผู้บริโภคนะครับนะ ก็ฝากแชร์ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ ติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ